อ่า
ก็มอง
อืม
เอ้ยเต็มหน้าก็ยะ
เชื่อบักซินนะ ใส่เครื่องมาเรียบร้อย
ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชม เป็นบรรยากาศในยามสายๆมื้อนี้ก็ค่อยก็ได้มาหน้าหัวหน้าปลาซิวนะทุกคนเลย มื้อนี้เพิ่นชวนมากินปลาเพิ่นเพิ่นดูดปลานะดูดหนองปลามื้อนี้นะ จักสิได้สิมาซะเลยก็ไปลุ้นเดี๋ยวทุกคนเลยเดี๋ยวค่อยหักกันมาฮอดนะกับสะพอน วันนี้ก็สิได้ไปเบิ่งเพิ่นอยู่ห้วยพุ่นละเพิ่นดูดห้วยห้วยห้องห้วยนะ เออมันหาเพิ่นสิดูดแห้งหรือบ่หรือยังนี่ไปติดตามลงนำเดี๋ยวทุกคนเลย นี่บทเพิ่นดูดกับพุ่นละแงตัวเทิงพุ่นละแงเหนือพอข้างสมมันต้นมาเลยทุกคนนะ โอ้รถไถเพิ่นจอดเถลยอยู่บ่ คือสิแห้งแล้วทุกคนไม่ได้ยินเสียงจักดูดน้ำละ โอ้สะพอนยางไปก่อน คอยมาฮอดจะแห้งแล้วเนาะ สมาฮอดจะแห้งละ โอ้พอดีเลยมาฮอดก็ลงงมปลาเลยวันนี้นะ เป็นตะมานอยู่บ่เด้
มานดอก
แล้วปลาซิวได้กินแต่ปลาซิวบ่จักรอบนี้
เห็นยังได้สินะ
อืมทอปลาขาสลานอยู่เลยบัดนี้นะ
ทำสิเอา
อ๋อตัว
ตั้งทางได้
ปลาขมอนเนาะลายนะปลาขมอนกับปลาซิวกุ้งก็ลาย
คู่ละ
เจ็บหัวปะคอ
เด้อ
เดี๋ยวทุกคนง้างว่าเจ็บงบปลาพอดีโลดเอาได้อยู่วันนี้ไม่ค่อยย่อตีนมันไปแบบนี้
ก็กูกับกากอยู่นี่
เจ็บปะคอ
อันล่ะ
นี่โอ้มากำลังพักกำมานปะคอใหญ่เอามาละ
อ่า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเร็วๆเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็
เอามันได้เด้อ เจ้าคอเฮา
ด อ่าสินเฮ็ดสินจับเอา
เด้อ โอ
โอ้้เก่งเลยเนาะเต็ม
เก่งเลย ไอ้เจ้าของ
อ่าน
ไป
รู้มือแล้วเอาแล้วแม่เอาแล้วแม่
เอาแล้วแม่
โอ้เก่ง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 
เชื่อความพี่
เฮ็ด เฮ็ด
อ่า
หลุดมือจะบ่
เออเพ้อเลยลงภูผาเจ๊ไปกี่ต้มเหรอวะ
ขออีกแล้วบ่
ปลาตัวเฮาปุ๊บ ปลาเล่นกันได้
เงินดินหนังไปโกยไปโกย
กุ้งชวนหลายเนาะ
อืม
ปลาขมน
ขมอนเหรอ กุ้งเต้นบ่
ก้อยกุ้งตีนก้อยป่าแล้วบัดนี้
เอาได้ป่ะ
มันอยากเต้นแล้วเจ้าพื้นนี่ก็ไปตายไปแล้ว
ได้มาได้ไม่ได้จัง ได้หมด
จะรอดมันก็ไม่ได้
เห็นบ่ปลาดุกนะ
เอาแล้วยังคือยี่
อย่าเหยียบตลอดแล้ว
บ่ทะเล
อยู่โกนนี่เลยนี่
เบาเบาปลาใหญ่ ประเทศปะคอนี่ก็ว่าดินเป็นแลนมาแล้วนี่
นี่เอากูเลยเอาเลย
มันจะลงตั้งแต่ยี่แห้งผู้ไปกินจ้องเว้นกัน
นี่เอาได้ บ่ นี่เอาได้
น้ำตัวน้ำมาที่มันจะลง
ยกแล้ว
นั่นลำบังคับวิชาป่าเห็นปลาแล้วกาที่บนน้ำอย่าเบิ่มลง
จุกอีได้มือลม
ที่บนน้ำอย่าเบิ่มลง
เอานี่ละปลาดุกนะ
โอ้ยเราเละปลานั้นเละปลานี้เห็นปลาดอกแห้งกระเต๊ะ
ตัวนึงก็เฮานี่ปลาดุกเออ
นะอาหารมันเห็นอยู่นะ
อืมกระเด้อ
ปลาดุกอยู่โกนนี่คนได้เอาไปได้ หาผามาเจาะเอา นะพี่น้อง ว่าปลาดุกมันนี่ได้หางมันนี่มันอยู่ในโกนนี่
เขาอยู่เอาเฉพาะบ่จ้ะ
ในโกนนี่เอาไว้ได้ โอ้ได้เอาผามาเจาะอะไรนี่นะ หอนไม้ก็หอนไม้หย่อไปได้อีหอนไม้เลิกปลาอยู่ในหูนี่ในโกนนี่เลยปลาดุก
เอาแล้ว
เอาผาเจาะเอา
นั่นแหละเอาลองแล้วเอามันได้เด้อ
เห็นเลยได้หรือเปล่า
ไม่ได้ก็ยังไม่ได้อยู่
ได้แล้วอยู่หันน่ะ
โอ้เฮ็ดกำเป้าลงไหม โอ้ปลาดุกได้ทุกคน โอ้พอดีเชฟเลยชมได้ ปักมือก็พอดีเจ็บชมนั่นน่ะ
เออ ตัวใหญ่ก็เจ็บตัวน้อยก็เจ็บได้
อันนี้ อันนี้มันโซนส่วนหลายมันโซนแต่ลืบโกนนี่
นั่นยังมีอยู่นี่
กุ้งกับตัวใหญ่ใหญ่เลย
โอ้นี่ได้อีกแล้ว
ได้ละ
เคยได้ได้
โอ้มานได้มานปลาดุกได้โกนนี่ได้ อ๋อ
ดูด้วย
โอ้
ตาพูดสิ ก็หน่อย
จะได้กระตั้งเอาเด้อ
สิเลอปลานะโอ้สิเลอ โธ่มาลี โอ้ เฮ้ยเจ็บเฮ็ดเฮ็ดจับเอามาดิจับเอามาดิ จับเอา โน่เรียบร้อย มาได้ประสิทธิ์เลย กุ้งกะลายขนาดกุ้งนะ
เห็นหลังมั้ยล่ะ
โอ้เจาะเอาปลาเห็นแล้วบ่ ไปแล้วไหมเสน้ำเนาะฟันง่ายอยู่เนาะ ไม่ดูบ่
จับไม้เพื่อมันกระแตเลยมา
โอ้
เออ
แปรยังไม่ดูไปขาย
มันก็ยุ่งเลยนาย
ไอ้ยุ่งอี
เออ ลูกเกดมันนะ
โอ้อันนี้นะฮะ
นี่จะไปยังไม่ได้เด้อ
นี่เห็นแล้วเลยเห็นแล้วได้ป่า
มามาอยู่
ตัวเยอะบ่
เนี่ย
เฮ้ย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 เอาแล้ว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 
ฮะเอาเลย
เอาเลยแม่เลยแม่หัวหน้าซีฝ่ามือฟาดเลย
โอ้ยยอมแล้วตัวนี้เสร็จ
มันอยู่
ฝ่ามือตกกับหูเลยไหม
แล้วตัวดีนี่บอก
ตัวเดียวว่าเดินทางลุ่มพอดีมีบ่โกนท่าน ข้าอยู่ท่านบ่ นั่นตัวเดียวนะ
ตัวดีนี่แหละ
นะหาหน่อย่างก็ได้ซื้อ
โอ้จับได้เสียเนาะฝ่ามือตกกับหูแล้วไปเลย
นี่ ยานไปเลยได้ปลา
อืม
โอ้ยจับได้เก็บไว้นั่นดิ เก็บไว้ยานไปเลย
ยานไปเลยปลาดุก นี่
นี่ได้มันจับกับเฮ็ดมือเป๊ะๆบางๆอยู่เนาะ โอ้ว่าสินซ้อนป่ามาขนาดว่าสินเนาะได้บ่ประคอนะสิน มีได้ละ โอ้
ขออยู่ทางเทิงพี่ประคอนะ
เก็บเส้นนี้แหละ
โอ้งมจนเมื่อยหากเห็นปลาคอนะ เห็นหน่อยนึง
เอาสิตักเอาสิ
นี่
ตักรถตักแต่พี่ตักแต่น้ำพี่
นี่สินนี่ เฮ็ดเห็นบ่นี่นี่นี่หางมันนี่นี่ เออ เฮ็ด
จะเล่นเป๊ะๆ
อ้าเรียบร้อย
โอ้ยได้
คอยเมาเลย
โอ้ย
เป๊ะเออมือขายาก
ชินไปกินเด้อชินเด้อกินต่อไปเด้อเด้อ
สินว่าสินปล่อยมาโคไปแล้วทุกคน
โอ้
ลงน้ำแล้วไม่ได้ซ้ำ ปลาเฮากะงมกะ ย่างอยู่นะมันได้ขี้ตมปลาคอปลาเผือกะมันหาไปเห็นเลย นี่ยังปลาซิวกับแม่เสด็จเพื่อนเพิ่นซ่อน
ว่าอัน
ถือว่าได้หลายเติบได้ปลาเฮากะ วันนี้เพิ่นสิไปดูดหนองตัวทั้งนะมาเซอร์พี่บัดนี้ ยันปลาน้อยนี่ตายนะ พอกุ้งเพิ่นแล้วเฮาก็เอาไปได้หมด ดูดหนองน้ำมาเซอร์แล้วงมหนองหนองน้ำต่ออีก
กุ้งตัวเป็นไง
ปลาก็ล้างแล้วล่ะ โอ้ หลายเติบ ปลาดุกก็พอ นี่หอยก็ได้หลายเติบนะ ปลากระเดิดอี ย่างอยู่กับทางนี่นะ เดี๋ยวย่างอยู่กับทางนี้ถ้าได้ล้างอยู่กับทางตอนนี้ดูดน้องนี่ต่อให้อยู่ให้กินอยู่แคม แคมห้วยดีเลยนะปลาซิวนี่หาฟืนหาเพออยู่ หลายบ่ของนี่กะ
อืมหลายเติบ
โอ้
ปกติ
ปลาน้อยปลาเล็กก็เป็นเร็วบ่
ของเสือเดียว
บ่ทะละเลอะทะละเลอะปักอันนี้กระถางล้างคอง ของกระถางแล้วก็
ชิโร่
เออ
อ่าขี้ตกเลยสิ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 
ปะขอไปแล้วสิ ขอสิ ขอปะขอปะ
เดี๋ยว
นี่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 เออเฮ็ดเออ้
ขอ โอ ได้บ่ฮัน มาของง่ายมากไปแล้วไหม
มักก็ได้ปลาขอได้
ของง่ายมากไปยุบเด้อ
เออขอตัวนึงเออ
เด้อยุบเด้อ หลายนะ คือบักสันนะ
ยุบไหม โอ้อันนี้ปลาคอปลาดุกปลาเข่ง ยุบเสื้อคองแล้วก็เอาไปล้างไล่ขี้ตมเมาะ
ฮักยิงรู้ว่าปลาดุกมีย่างละฮักแล้วตัวนี้นะ
นะ
เอาไปอาบน้ำนะ
ฮักได้ไหม
ลาย
บ่แล้วนะ
ตัวฮักตัววิฮักได้ไหน
ตัวอยู่ยังไม่หักนะ
โว้
สี่ตัวผมคนไม่หักเขายันพื้นมือ
โหเจ้าและวิฮักกะ
โอ้ไปแวะอยู่คนหนึ่งที่
สาสีฟองกับมามาเชื่อสาสีฟอง
ไปดีมาแต่มันต้นหายสับจ้า
โอ้คือมันต้นวันนี้มากินเทงน้ำเดียววันนี้เนาะ
นี่นะมากินเองน้ำเจ้า
โอ้แซ่บๆแล้วหลายคนพวกปลาเขาก็ได้
แซ่บเลยล่ะ
ปลาซิวปลาน้อยปลาปุ๊กปลาขาวเต็มคู่เลยเต็มกระถางเลยนี่นะ
เอา คือต้นหูดไปเลย อันนั้นมันรถอันเซอร์นะรถ
ลองนี่มันมีเนาะ
เอออันนี้ปลาคอปลาดุก
โทรศัพท์จ้อย
มึงเนี่ยลุกไปนะ
โอ้
วันนี้พอเดี๋ยวมาเลอะ
น้ำใส
ปลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะมันนี่นะมันว่าสิก้อยนะก้อยปลาซิวกับกุ้งเฮาเดียว
มีปิ้งมีจี้ป่ะป่าอันนี้นะบ่
เออปิ้งน้ำ
เด้ออันนี้ เออสมพงปิ้ง
แก้มน้อง
โอ้ผู้เลอะก็เลอะผู้ปิ้งก็ปิ้งไปนำ เออทั้งกินทั้งแกมเสเสแต่ไม่มีน้ำอ้อยหน้ารอบนี้ทุกคนเลย ลืมลืมซื้อน้ำอ้อยหน้ามานะ
กินอย่างนี้แซ่บนะ
เออ
ปิ้งกินทีละโตทีละสองโตแซ่บ
เออแล้วก็อิ่มเนาะ
มาก้อยกุ้งแล้วอิ่ม
นี่ทางตะไฟเขานี่ก็หมานนะโอ้จี้พร้อมเนี่ย อ๋อเนี่ย เนี่ยปิ้งปลากินไปทีละโตทีละโตมันยังแซ่บว่ะ
ไปยกปิ้งกินปิ้งหลายประเดี๋ยวมันมีแซ่บ
เออ กินทางตะไฟสุดยอดเนาะ นี่ทางพูดกับพอเดียวเลอะ เลอะปลาซิวก้อยนะปลาซิวแล้วก็กุ้ง ปลากระเดิดก็ข้างได้ก้อยนะ
เจ้าเก่งตาก้อยอีแล
โอ้สาวตะวันบ่
นั่นนี่ปลาเก่งปลาเก่งไม่ได้ตาย
บ่สาวตะวันหรือสาววันตา สาววันตา คือว่าหัวหน้าภาษีว่าสาวตาหวานสาวตาหวานว่ะ
น้ำ
ปลาหลายเนาะปลาน้อยกับกุ้งเนาะ
อย่ามาถูกกับคนเลอะลายนะ
คนเลิกก็หลายคน หลายคนแล้วไหวจะกินข้าวละ
เขานั่นเลยนะ เลิกนี่ก็เป็นไม่ได้ก็เลิกเถอะเอา
เออยันว่ายังเสื้อผ้ามันเลอะสบาย
สบายเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ย
เอาเท่ากุ้งบ่ก้อยนะ ปลาซิวก็ก้อยบ่
ก็ก้อยปลา
เยอะหน่อยเลยเฮ็ดแล้วนะ ก้อยปลาซิว
เฮ็ดกินแบบกินแบบแซ่บๆเนาะ
เออก้อยปลาซิวก้อยนั่นแหละ
แคมแคมหนอง
ก้อย
แก้วไอ้จำเอ็ดนะ
เฮ็ดจำนั่นก็ได้
นี่ผัก
อันนี้มีมันส้มก็เนาะ
โอ้น้ำมัน
ชมอย่าลายดอแถวนี้
พักเก็บผักนอกกันละ
ผักโนกินกับผักโนคักใด
อืม
จำนั่นใด
ยัง เนาะครับมันเว้า
เมาเหรอ
กินเหล้าเรื่องกินยากันเขาจะกินยากินกินเหล้า
เบียร์มีชะม้อย โอ้
โอ้ยดีและดองนี่
การไปได้เนาะ
หมดไปสั่งไหม
คืออยู่ฮอดดอก
กินฮอดเด้อเว้ยกินฮอดเด้อชามบัดบุญก็หยุดกินแล้ว
โอ้ได้แล้วเขาต้นหนึ่ง
ตัวเนื้อ
เออ
อ่านี่ก็เลอะปลาซิวแล้วก็กุ้งแล้วก้อยเนาะ ส่วนตัวนี้ล่ะเฮ็ดเอาเลยตัวนี้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดจำ
เฮ็ดจำอันนี้
โอ้
จำซอยจุ
จำซอยจุ
หมดละสิ้น
ปลาปุ๊ปลากระเดิดเนาะโอ้ตัวนี้ได้คักเลย
กินข้าวนะ
จำก่อน
อืมหลายอย่างนะเฮ็ดสองเมนู อ่าจำนวนหนึงก็อยู่ท้องละปั้นทุนอิ่มละเติมละพอดีปิ้งเพื่อปิ้งมันหลายเติมละ สำหรับคอยเสียอิ่มเติมละปั้นทุนละ เจอได้หลายแล้วบอกกุ้งนะ
ทำเมียดมีแต่
พอกินละ โอ้หลายๆแล้วได้เลือกกุ้งกะถือว่าจำนวนนั้นก็ไว้เฮ็ดปลาแดะปลาแดะหรือปลาร้า จำกินกับมะม่วงกระสอมะม่วงกระสอน้อยสุดยอดเลย นี่นี่อันนี้สิเฮ็ดก้อยได้หลายกุ้งเท่านั้นเลย
ป่าไม้ใช่ไหม
กุ้งกระซอยอยู่เลยนะ
ดูหน้าตา
อ่ะ
โอ้ตามแก้วนี่
ขาละนี่เหรอ
เลิกเยอะ
อันนี้ซอยเฮ็ดจ้ำนี่เนาะ
โอ้ขายที่ข้าวปลาก็ได้
มีกินนะจำได้แกล้งเนาะ
จ้ำทิมเนาะ
มาติดปืนขโมยนะ
โหมันนี่ใช่
จะช่าง
โหทิม
นั่นบ่
จ้ำครับ
แจนตะโลวันนะ
แล้วเด็ก
ก็นั่นน้อยเราจะพ้องชื่อ
เบานั่นมันลม
ลมส่งเธอผู้บ้านกึ้งเอากึ้งเอาท้อง
ใช้ได้
ใช้ได้แบบไปบุญเรือห้อง
เออไปรับได้แล้วมันตั้ง
น้อยที่สุด
มันจะแตะย้อน
น้ำใจบ่ ป้าอยู่ป้าดินั่นนะ ตัวยังยามนี้ยามนี้
ถึงฮอดบ่หะวากวากนั่น
เอาอันนั้นค่อยว่าคนละย่าเยอะได้
อ่าเป็นบ้าวิเดเป็นทุกนี่
หลังจากที่ตัดหูตัดพ้นแล้วกับใส่ขี้ใส่ผลล้างละเอียดนะ ล้างกันแล้วก็สิมาซอยเฮ็ดตอนตอนสิเคอะๆได้บ่ ซอยแล้วคันมดแดงเนาะ
อืมก็กระแดงคน
เอ้ยเพิ่นเฮากองเพิ่น ไป เฮากองเพิ่น
โอ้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 สินสินสิน <laughs> โอ้สินนี่สิน สินสิน พอละหลายตัวสินเนี่ยนี่สินนี่ สินลงมาสิน <laughs> โอ้ลอยขึ้นมาเลยตัวนี้กะ ฮอนฮอนฮอน ฮอนฮอน
แพ้มันซ้
โอ้หลายได้แบบขอน้องนี่ทุกคนเลย มันเริ่มจะแห้งได้แล้วนี่นะ เจอตัวใหญ่นะ
ำบนน้ำมัน
งมนู้นตัวใหญ่นะ
บนน้ำขี้ตุ่มมาละ
ผู้เลยหันชมเลย
เฮ็ด
พุ่นพุ่นเลย
เฮ็ด
ยับลงยับลง
เฮ็ด ไม่เห็นเลย
เฮ็ด เฮ็ด โอ้คอใหญ่คอใหญ่ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาคอใหญ่แล้วรอบนี้นะ
มาแล้ว
พอดีกินข้าว พอดีกินข้าวแล้วกินข้าวอิ่มพอดีเลยนะลงงมน้องนี่ต่ออีก อ๋อเธอเนาะ ถือว่าคันมดแดงมาเรียบร้อยนี่ อ๋อมดแดงโอ้ซอยเลย โอ้เป็นแต่เซฟละ เดี๋ยวแซ่บแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวแซ่บเลยกุ้งสดๆเลยมีแต่กุ้งทั้งนั้น
หม้อน้อยนะครับหม้อเดียว
อืมจ้ะมาลองก่อน เป็นน้ำลายแล้วนี่
เอามาเอามาคิดแม่ได้ละมุก
ฮุบเอาเลยทุกคนเลย จะเพิ่นปรุงมาแล้ว หมดชมหมดแดง อืม
มันจะมีกัดปะ
อืม แซ่บจนจูบมือมีกับมีดไหม้นะนี่มีดซื้อมาว่าในรถเฮาคักกันนะรถ
มีดมีดไม่โลด
อืม
อยู่หันละปลาคอใหญ่อยู่หันละโอ้อยู่หันละปลาน่ะบักใหญ่
เลิกว่าพักเอาเอามา
ก็เดี๋ยวเอาละ
บ่เนาะ
เจ้าพักเอามานะ
ตอนชิม
นี่เขาก็ย่าง
ปลาเฮาก็ซอยซอยแล้วล่ะวันนี้ ปรุงเสื้อเกลือเสื้อเกลือแป้งโนแล้วก็เฮ้อ
ที่เราเป็นหนูอยู่
สุดรอเพิ่นไปเสื้อไปค้ำชมนะค้ำชมแล้วค้ำมันแดง
ตอนนี้บอกให้ตั้งโน่น
อาสิพ่อมันก็ซอยผักโมโหหอมนะ โอ้พอเสริมพร้อมรอบนี้นะ นี่ปรุงเขาก็เอาซอย มะโถใส่นะ ให้มันหลาย พอหลายคนนะ แต่ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอาหารเป็นยาดีข้าวแซ่บเชียงเมงแล้วอยากกินข้าวแซ่บเชียงเมงแล้ว
ก็เลยกินข้าวแซ่บเลย มาให้มาหน้าเนาะ
เป็นเมื่อสองง้อนี่นะ ฮะ เป็นพี่เลย
ก้อนเกลือ
อย่าให้ละ
ตายก่อน
มาคิดเอาตามาคิดเอาตาเอาเกลือโพะเชื่อคนว่าเอาน้ำพร้อมหมดนี่อ้า ลงดิกใช้กี่ตมมาโหดิกลงกี่ตมก็ดีแล้วนะ
ตาตาล่อแล้วคือนั่น
คือเขาตากระแช่ไปด้วย
อืม
ไม่ได้ตาวิโล
นี่นี้ละเอาเชย
ฟ้องมามันนี่ รสจัดเลยได้สปองเฮ็ดได้
แม่โคมือไหม้เลย
รสจัดเค็มบ่
จับเพชรเจ็ดเราได้
เผ็ดเจ็ดนั่นละคักเลย
ส้มตำนะโอ้เราเฮ็ด
จงไว้สักตัวนี้เด้อ
จงอีกครั้งนึงบอเซอร์ตัวนั้น
เออตัวนั้นซื้อหลายๆโลดตัวนั้นพักนะ
ผักหลายแซ่บ
เออซื้อเลย เรียบร้อยตัวนี้ก็ซอยปลา
นี่ก็จะฟ้องปรุงอีบ่
แม่จะโก้พุงเลยนะ
ตะโก้บ่ปรุง
บ่ เจ้า
ฮะจะไม่เจอก็ไม่ใช่เมื่อกี้นะ
ไม่ตำลังอยู่
ก็เป็นนั่นนะ สูตรจะฟองเขาลดแล้วแล้วเจอก็ไม่ตำลัง คอยละงงงง
ชุดมีตายโตได้
คอยบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวจะว่าเยอะเป็นสิบมึงจะเออเป็นเจอก็ไม่
เจ้าละเจ้านี่ แก้วเนี่ย
พี่เลิกการก็แล้วนะ
มาชมครบ
<laughs>
แล้วอย่างยิ้มมาชมครบ
ตกแกมันจะ ตักกับไม่แล้วมันจะกบไปนี่เฮ้
ตักเอาไม้แล้วมีเฮละ
เขาตักลายเลยโอ้โห
เจ้าอย่าไปอิ่มเด้
ซิมหมอนี่นะ
ซิม
กินแล้วเชียว
มันจะโก้คืนน้ำลายน้ำลาย
เอาข้าวให้ได้โก้
สุดยอดสุดยอด
เอามาติ๊บข้าวติ๊บข้าวยันทางคำนึง
แซ่บแซ่บ
แซ่บละ
แซ่บละ
ตัวนี้ต่อมานี่
ปรุงอันนี้
คนเฮ็ดกินแซ่บเด้ปรุงจำนี่ต่ออีก
ปรุงจำ
เกินที่เกินที่
เออเพื่อนเนี่ยกินซุกแล้วว่าจะตัก
วันนี้เฮ็ดแจ่ว
กินเลยทำกินนั่น
อันนั้น
เฮ็ดแจ่วจำได้ไหมจำพันป่าพัน
ติด
เจ้าจอกนะ
เดี๋ยวตักกุ้งไปโคก่อน
น้ำกะทิ
เจ้าจอกนะ
พอมึงนะ
ตำหัวปลาเสื้อเฮ็ด
แซ่บ
น้ำแจ่วจำ
ดิบดิบมากินไม่ได้
ดิ
อันนี้ตามโหมันพี่น้อง
เชื่อน้ำบ่อยนะ
ตามโหมัน
เจอจัดแล้วบ่ทันทีนะเอามองเลย คุณบ่
เป็นล้างไปเลยแต่พอ
แจ่วเสื้อบ่นี่
เจ้าเสื้อมันเสื้อแล้วล่ะ
แจ่วเสื้อผักเสื้อ โอ้คักเลยคักเลย ยอดสุดยอดสุดยอด
จะแซ่บบัดนี้เนาะ
อ้าวบัดเลิกมีแตะเกิน
แตงโมมันเมิด เออทำไม
นี่แตงโมนี่
เออไม่ต้อง
กินมาเป็นปลานะ อิ่มแล้วนะ
โอ้เขาอยู่ชูได้โคได้
มาแล้วแบบทาแล้วก็อยู่นี่ไหน
ล้างแล้วบ่พักเจ้านาง ไม่ลด
ล้างแล้ว
เออ
ล้างแต่มือว่า นี่ได้ดู
นี่ไม่หากระล้างวันนี้เรื่องได้ดู
เอาตั้งแต่มึงเล่นรักทายมันนั่นน่ะเดี๋ยวเพิ่น
โอ้อันนี้ก็โคเนาะหลังจากก้อยเพื่อแล้วแล้วก็มาโคให้มันสุก ว่าโน่นนึงกับกินดิบไม่ได้นะ เล็กน้อยไปเลยได้นะ
บ่ผู้ใหญ่ก็กินไม่ได้อีกเด้
ผู้ใหญ่กินไม่ได้ป่ะ นี่บอนที่กินข้าวกินน้ำก็โอ้อยู่หมเลยนะ อยู่หมแคมโฮย เดี๋ยวเลยเด้พะแนกแม่โคพอตักพอเสิร์ฟแล้วบ่เยอะข้าวแล้วได้
พอแล้วพอแล้วมาแล้วนี่
มาแล้วบ่โอ้โหสองกระซ้ำโลด
แล้ว
โอ้เธอสองกระซ้ำ
โตมาจากหลัง
อ่อนเจอเอิงพร้อมถ้วยพร้อม
มาถ้วยดิ
พุดเดียวหมดเดียวบ่
ยายอ้อ
พุ่นก็มีเด้
มามาทุกคนข้าวทีเดียวไปนี่
กินข้าวเที่ยงเดียวเลยทุกคนเด้อ ก้อยป่าพันป่า ก้อยกุ้งเฮ้ย
อยู่โทยบ่โทยน้อยก็ดอก
โอ้กินกับผักนอกอีกบ่
ตักเชือกถุงยางมากเลย
กินน้ำวุ้นบ่
ก้อยกุ้งนะเสื้อเสื้อถุงยาง
หาถุงยางมาเด้อ
แม่เชื่อโคอ่ะ
ผักนอกผักใน
คนเต็มโพดกันละทุกคนนี่นั่งตักกินข้าวกับแซ่ขนาด
เป็นฮะเป็นเนาะ ตัวจำเนาะ
มา นี่หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำสำราญแล้วก็นั่งพักผ่อนจังน้อยทุกคนเลย เดี๋ยวนั่งพักผ่อนทา หนองแห้งนี่นะหนองแห้งมันสิได้ลงเก็บปลาบัดนี้เก็บปลาแบ่งสรรปันโซนเดียวบัดนี้เมื่อหาอยู่หาเมื่อกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮิรนบ่นะ
มีชอนจุงนี่เนาะ เอาไปแยกกูจะชอนจุงนี่นะ
กุ้งกับ กุ้งกับปลาซิว
ไปตักอันนี้ก็ได้จักหน่อย
เออดอกหยาบๆเลยแถวนี้นะ
ดึงไปละดึงไปจุดพอ
เราตกลงขี้ตุ่มเด้ เราตกลงขี้ตุ่มเด้
ค่อยเป็นปักได้มั้ย
มน โอ้ปลาซิวปลากระไร
กวางมา
ปลาขาวปลาปุกน่าสนใจ นี่ อันนี้หลุดไปแล้วตัวนึง
ไข่เป็นอะไร มันจากหน้าไข่ได้เลย อ่ะ บุ้งมาตัดตัด ก็จะมีไม่ตัวเสื้อพ่อลูกไก่
เห็นไปพร้อม
จ้ะ
อืมผมเชื่อจ้ะ
อยู่อัดหน้าไข่แล้วนะมันมีดอกแล้วมีแบบพอ
หลายกว่าทุกคนนะ
คล้องเลย ถือคล้องไปนั่นเลย
โอ้บกขอทุกคนนะฮะ ขึ้นแต่ห้อยตีนบกขอน้อย เอ้ยเอ้ยเลย
เน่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 
ปีจับละมั้ง มีก็ตังต้มตังเก็บ
นี่นี่นี่
ตังน้ำ
นี่
โอ้ย
ขี้ตุ่มเต็มหน้าเอาไปคอแล้ว แล้ว มันหลุดดุก็ดอก
โอ้โห
ตุ่มเต็มหน้าเลยน้องนะปลาคอดีเจอตุ่มเต็มหน้าเลย เอาอีกไกลได้อวันนี้ยังไป ต้มเต็มแก้มแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้ว
โอ้บ่ปานนับบ่ฮก
เอ้ยเอ้ยเต็มหน้า เอ้ยเต็มหน้าก็ยะ
ไปสองเบิ่ง
มาแล้วมาแล้วทุกคนสองโตเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่จักปลาบ่เด้อ เช็ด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 นี่ มาแล้วทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่เช็ดเช็ดไปเด้ไปเด้ นี่อ้าวอ้าว นี่ มาแล้วได้ก็ได้ เดี๋ยวเอาเฮอมาสินเสือคองก่อน เจ้ากาไตเบ้า เด้อ เจ็ด
ได้อยู่ดิ
พี่ลือเห็นปลาบ่นะ
โอ้โห ใหญ่
เขา
โอ้
เขาฉลาม
นี่นี่ โอ้ ใหญ่เลยตัวนี้นะ มันอยู่ป่าหูป่านะ เด้อสิเด้อ
โชว์ก่อนไหมตัวใหญ่จังเลย
สิเด้อลงมาสิ
ชีแล้วมาเอาด้วยแน่แน่ไล่มีท่านละ ใหญ่ดีเนาะจำแขนพวกนี้นะ
จำแขน เด้อสิเด้อ
นี่บ่ชินเป็นผู้เก็บอยู่แต่เทิงหน้าได้แล้วก็โยนนะเพิ่น
เชื่อบักชินนะ ใส่เครื่องมาเรียบร้อยอันนั้นแต่ว่า
ถึงมาอีละ
เครื่องใหม่อีละ
นี่ตอนนี้กับหัวหน้าปลาซิวเพิ่นก็มาแบ่งปันปลาแล้วทุกคนเลย ตักปลาซิวกุ้งเพิ่นนะคนเป
ครบมาเลย
มาเฮ็ดปลาแดะแล้ว
เบิ่งหันยับดุย เบิ่งก่อน มีเท่ง
เดี๋ยวตักเป็นถ้วยเป็นถ้วยโลด
โอ้ยโลดได้
อืมสบาย
โอ้ยผิดปาก
ได้เลยบัดนี้
เรื่องจุ่มเจ้าก็พอแล้วจุ่มเฮาเอาถ้วยนึงก็พอแล้ว
เฮ้ยครับบ่
ตัวเว้ย
เอา เจอนี่เฮ้ยคำล่ะ
จะได้ได้
โอ้ตัวใหญ่พอใหญ่ พอปลาดุกปลาเข่งทุกคนในบัดนี้นะกินในปันปลาซิวปลาน้อย
ปลาชิบะเนาะ
เออ
ไอ้เพ่งคลองนี่เนาะ
เออฟอง
ได้ได้มันบักหน้าจ้ะ
ตัวน้อยนะเขาปะกุ
อันนี้
ฮอดปลาฮอดคิวปลาใหญ่แล้วบัดนี้พ่อบัดนี้ ถ้าอยู่โฮมผู้ลุล่า
มาเบิ่ง
หอยเด้
แบ่งพันปันปันแล้วเรียบร้อยเนาะหลายพูดเติบจักพูดนี่นะ จักพูด
จักจัก
ห้าหกพูด
นี่ก็จะโง่เด้
เนาะห้าหกพูด
เออก็งอแน่
โอ้นี่ได้หลาย
เลยสุกะ
นี่ได้หลายได้แต่ละพูดกะ
ของงอได้
เออพออยู่พอกินได้
มือก็แบ่งเดียว อ่ะหอยกูเจอนี่หอยนะ
คู่ชูมาไหมหอยนะ
เออชุดนั้นแหละพอได้ตื่ม
พอแล้วเปล่า
ตอนนี้แบ่งปันหอยวันนี้ได้พูละถ้วย พอดีอ้อมนะพอดีอ้อมใส่ผักอีเลิศ แซ่บๆโอ้ได้หลายป่ะ โอ้ได้หลายพอดีมือแล้ววันนี้เนาะ ได้ปูได้ปลาพอดีมือแล้วโอ้สาวสีท่ากับผู้ว่าวกับแฟนเพิ่น เอาปลามาให้อยู่เขากินละ ค่อยกะจะได้มือแค่เดียวกับสะพอนกับวันนี้นะ โอ้สะพอนเต็กได้หลาย
ได้ลายได้ค่อยได้
หิ้วจนเห็นกุ้งโลดสะพอนนะ
เจ้าจะบ้าน
ถุงยางก็เต็ม
หัวหน้าเด้ก้นมันต้นก็ว่าจากมือนะ
เออกามันต้นก็ยังมือ
เออคอยมือก้อนเท่านั้นแล้วสะ
มาก่อนมาก่อน
นะขอบคุณขอบใจหลายๆมื้อหน้าค่อยมาอีกค่อยได้ปลาละ
พระอันนั้นมืด
ตอนนี้กำลังจากที่ได้แบ่งปันปลาเดียวแล้วแล้วก็โอ้พอเดียว ทยอยเมื่อแล้วมื้อนี้นะทุกคนเลยเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะ ถือว่ามื้อนี้ก็มาดูดปลาน้องหัวหน้าหัวหน้าปลาซี่ก็โอ้มานจะได้พอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ทุกคนเลยนึกมาเขาก็ได้กินข้าวสามัคคีแซ่บๆนะ ถือว่ากินข้าวกับก้อยกุ้งแล้วก็พันปลาหรือว่าจุปลาได้นะโอ้แซ่บโน่ขนาดถือว่าปิ้งไปพร้อมเผาไปน้ำกินไปพร้อมแคมน้องเลยมื้อนี้นะบรรยากาศนะได้ฟิวเลยคักๆเลยนะ แซ่บๆเลยอาหารการกินเท่านะวันนี้ค่อยก็จะได้กลับบ้านกับสะพอนกับส่วนหัวหน้าภาษีเพิ่นสิอยู่ก้นมาต้นก่อนเพิ่นว่านะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบใจสำหรับผู้ติดตามและรับชม อ่ะพบเดียวคลิปต่อไปทุกคน